นดหนึ่งเดี๋ยวเจ้าผายหนูเข้ากระอดเอากอนน้องกำลังเทปเทปะไรน้องก,กำลังทำสบายดีสวัสดีเจ้ามื้อนี้เนะน้องจะมาเห็ดน้ำริกอ่อะหรือว่าน้ำพรำิกอ่อะซึ่งเป็นเมนูของไทยเหนือนหรือว่าทางฝั่งไทยเนะ เต thank you เเจ้าเนาะขั้นตอนแรกเนาะกระเจ้าก็จะมาจะมาโอ้ยอยากบอสแต่กระบอกบูปินเนาะมาฝักซีนกันเนาะน้ำพริกอ่อมหรือว่าเจลบักเลนสิเนาะติ๊กขั้นตอนแรกกระซีได้ซอยซีนซอยนี่น้อยนี่น้อยนิดน้อยเนี่ยน้องกระจะเอามาฝักเนาะนี่อันนี้กระซื้อซีนมาแต่ตลาดทุกคนว่าิแต่แตงแกะอะไรหรอเบอร์นี้สิบพันกีบ บอเทสปันแมนโลหนึ่งสี่สิบขอซื้อสิบพันเนี่บอกระได้ไปว่าสิไรสิีงอย่างชิ้นหมาวะสิ้นหมูเจ้าวัดดีพี่น้องให้เหนือนะเจ้าเด้อฮะเมื่อกี้ก็เจ้าก็จะทำเป็นเมนูน้ำพริกอ่อมเคยกินบอนั้งพริกอ่อมนะน้องนางบเคยอามีดบวเข้าแต่หนึ่งเดียวนะนางเป็นนางให้กับน้องไก่ นางให้กำลังใจปาะสันต้าเด้งโอกาสิซอยหมูแต่ว่าคือใส่บุงเบดอกเพราะว่าขั้นถักว่าเขาใส่สิ้นหมูหลายนะน้องนางมันก็ซีโบแซบอะไรบอสต้องใส่อย่างไรๆมันต้องแค่ต้องใส่ป็นโน่เลยๆกระเจ้ากระซีซอยแลบแรบแรบแรบก่อนนะอีกน้อยหนึ่งซะซ้ำอันนี้ก็เป็นขั้งแรกที่ว่า ครั้งแรกที่วาน้องเห็นเนาะเมนูนี้มีอ่าบอจือว่าเพิ่นขอมาเดินไปไหนแล้วเนาะรู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วเนาะซื้อเมนูจังไหนก่อน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องน้ำพริกน้ำพริกอ่องโอ้ยเนาะแล้ <laughs> ว่าพริบเทีกก่ยกับต้องขอทุกทุเพอร์เนาะอ่ะแล้วหลังจากจนั้นกระซีมะฝักให้มันมุนๆุนเป็นหมูสับเนาะนี่ ให้พห้องเดวมาซอยเร็วบอกบอกพ่อห้องมาที่แรกก็ว่าสื่อแบบเป็นมูบทมาอยู่แต่แบบว่าเพื่อนบ่มีขายฝากให้ขาดเลยซับซับซับนี่แส่ผมแท้มันบ่อยนี่นน นี่อันเทนี่อันเด็กโอเคพอละเจ้าพอละเจ้าขอบใจเจ้าเข้าใจเจ้าห้องมันลามหน่ะยมอบัวเหี่ยมั้งแล้วหลังจากนั้นเนาะนอกกระซิมาซอยพักบัว นางเฮ้ยลืมเ้ยขอหานางเอาบักเพชรแห่งมาให้เอ้ยได้บริวารบักเพชรกินก็โอเคบริไซได้หาเยเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยใช้น้องขนาดเอ้ยนเวาเนี่น้องผู้เดียวโอ้ย ช่วงนี้อากาศเป็นแปลงเนาะคนก็เป็นว่าเป็นไข้หลายในจักน่อยคนอยู่ทางบ้านก็เป็นจังไหนรักษาสุขภาพในเด้อไม่ไม่ไม่ม่ไม่ไม่ี้อยแพงคอยของคอยหมไฟแทงเรียาเรียยาเรยไยังะนี่ยาสียุงซอฟเลเนาะอันนี้ก็เป็นกระเชม กระชิซายกระเทียมหลายๆด้น,นึงเนาะมันจะได้หอมๆตีบอกเนาะอันนี้มักโดยส่วนตัวเนาะแต่ว่าเบิ่งคลิปมาเขากับมีบอกว่าลากผักซีผักบัวกระเทียมแล้วกับแบบเพชรเนาะหรือแบบพริกเนาะเอาไปตำรวมกันเนาะแล้วก็มีกะปิปะฮองลืมกะปิเอากะปิมาให้เลยอันนี้อันนี้ซื้อบักเลนมาห้าพันเนาะหน้าพัคกีบเดี๋ยวกระซิมาซอยนี่น้อยนี่น้อยนีนย่น้อย มันเอาไปคั่วมันจึงแบบมุนไวนี่แรบ,บๆเลยอันนี้เป็นเมนูของทางประเทศไทยเนาะน้ำพริกอองเป็นเมนูสำหรับไทยเหนือ <c oughs> ไทยเหนือเจ้าเชียงใหม่บอบเชียงรายทั้งสองเลยเชียงรายแหละหูแต่วา่าไอหม,ม่มเรามีมีหน่อยอีพัน เ้้าเแลวดมนูลาวอีสานหลายแล้วเนาะวันนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเมนูไทยเหนือเจ้า อป้าห้องเพิ่งจะเอามาให้หลายแล้วโบ่ทวันนี้โบ่หนูไอ้วันกินเบียร์เด้เอาไปกวนดิกวนเลยนไอ้ไอ้วันกินเดูแต่ผัวมันจิ้มแล้วนี่จะจิจมแล้วนี่ใส่เกลือน้อยนิด ปีเวียดทุกคนอตอนนี้จะเร็วๆในนี่มันออกรสแบบหวานๆตัวน,นี้หวานยังหวานเป็นนัวเป็นนัวบวกนอดเดืองน้ำตาลเนาะเอาไปเอาไปโอเค Thank you ว่าชุดดิพี่เฮาไซกับโบเดมีอยังหลายเนาะประหงเนาะเม,มนูนี่เนาะกับมูลราคามีแตส1ิ0พันกะิลเนาะซื้อบอกักรเลนนี่ห้าพันกิล รากาซีนหนี่กะซื้อมาสิบพันเนาะแต่ว่าจงไว้ครึ่งหนึ่งจงไว้ครึ่งหนึ่งเนาะกะสิประมาณห้าพันเท่าเมื่อเท่านี้ก็มีแต่สิบพันเนาะส่วนเครื่องที่ว่าห้องมาต่ำเนกะอยู่ในครัวเฮือนเนาะอันนั้นโปรไลรวมเป็นจักบาทอ่าทุกคนไล่ซอยน้องแน่ทุกคนหนึ่งพันบาทเท่ากับสามแสนห้าสิบพันกีบทุกคนบอสามารถหูได้อ่าฉะนั้นต้องขอจักคิดไรเนาะเดี๋ยวเขาจะคืนให้อยู่เครงนี้เลยเนาะอืมอ่ะ หรือว่าแต่กล้องไรได้บอประมาณจักบาทประมาณ60บาทอ่าสิพันหกสิบบาทเนาะอ่ารวมทั้งพักอีกอย่างที่เขาซื้อมาประมาณ60บาทประมาณประมาณโดยประมาณเนะบบาะเขากอบมได้ว่าว่าเป็นแบบฟิกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะอ่ะพันพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปคั่วเครื่องอันนี้เลยดีกว่าไปกตื่นมาทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกว่าฟ้ามืดจิตตาแล้วเนาะ พอดีเลยเดี๋ยวเขาจะมากินข้าวแรงกันเนาะเดี๋ยวนี้น้องกรละสิมาขวักเครื่องเทศเนาะขอตัวใส่น้ำมันกันตัวฉันว่า นี่น้องก็ซิมาใส่เครื่องเทศที่ว่าเขาตามไปเมื่อกี้นี่เนาะใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเขาจะมาเจียวให้มันห,มหมอมหอมดอีเนาะหอมแบบนี่กินกะปิขึ้นมาเพิ่มเอาไปทั๋แล้วหอมดี <Yeah. S 1> แล้วอันนี้ก็คือซีนที่ว่าเขาซอยเอ้ยเขาซอยฝักไปเมื่อกี้เนาะน้องหันก็ได้เอือบเรียบร้อยเลยเนาะน้องกระไซปินป่นเต็งนัวคโนไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าเขายังสิปุ่ย อ่องจะแซบนะเขาต้องใส่แบบเครื่องหอมๆแบบนี้แหละยายขึ้นเมื่อยเลยโบนะชุบยาจุู่นาคือขึ้นเมื่อยเป็นปักปักกทีซีนอ่บโอเคนาคือเมื่อยน้ำส่วนผสมอะไรดับอ่าตอนนี้นาจะได้แล้วแหละน้องก็เสียาซีมปักลงไปเลยแล้วก็คุ้น เวลาก,กินใช่ไมมันสิได้อัครลดของแบบซีนอีหล่นะคือไปบดนะมันจะเป็นมุนพดแล้วมันก็ถึงนแบบฟ้มไห้อนมันเนาะแต่ว่าฝักที่เนื้อมันจะแบบนุ่มๆละมุนนะทุกคนบู๊ว่าม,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 มันเป็นัรงไหนเนาะแต่ใหรู้สึกว่ามันต่างเวลากกเขาฝักกับเวลาซีนบดนะทุกคนคิดคือนกันบนะั้อืมอ๊บนี่ อันนี้ก็คือเครื่องที่ว่าน้องเกี่ยมมาไว้เนาะก็จะมีข้านอและกัน,น้ำตาล๋ยวใส่นะข้าวเนอยไปเลยใส่น,น้ำตาลข้านอจะใส่น้อยหนึ่งเพราะว่าน้องใส่ไปแล้ว จรงเดี๋ยวเจ้าภายหนูเข้าก็อดเอากนอนเนาะน้องกำลังเทดเทศเลยน้องกำลังทำนะว่าผิดล้อถูกต้องขอโทษขออภัยนงเด้ออยากเล่าภาษาเหนืออยู่อยากเล่าสำเนียงทางทางาก<อ>ู้ใจอยู่อยากอู้กำเมืองอยู่แต่แบบอู้บอู้บอธนัดเนาะหนองแรงไม่ได้เคยฟังอ่ะไอหักน้องพะล้มกันเธอหนึ่งได้แบบ งนะปิ้นปิ้นกับคิงอียงสินะแบบแล้วมันิงนะเจ้าแม่งนีแบบน้ำเสียงแบบน่าหักนะทุกคนเป็นฟังแล้วแบบเฮ้ยละมุนดีแบบตหาหักกันนะทุกคนที่หลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าเออสานียงสาวลาวน่ารักดีอย่างนั้นอย่างนี้นะะน้องคิดว่าน่าจะเปิดความรู้สึกเดียวกันที่แบบน้องแพงสามียงอะไรทางฟังเหงนียวอะไรเนาะแบบ เอตะหากเนอะอแบบแปลกดีแต่กบตะหักกันนะทุกคนนะปีนแบบนี้นะผักลงไปเลยแล้วเราก็ผัดผัดผัด นี่เขากะซิท่าให้แต่แบบมันอ่อนบักเลนมันอ่อนบักเลนมันสุกเนาะแล้วมันกะซีน้ำบักเลนออกมานังมันกะซีนรสชาติแบบสมบูรณ์แบบในเนยบางคนเขากะซีไซน้ำขามปลาขามเปียกน้ำแดงน้องไปเบิ่งยูทูปมาเนาะแต่ว่าเขาบ่มีเขากับบะไซก็ได้เนาะวันนี้ก็จะมีแต่คนไปคนมาแล้วก็ถามมันสุกทุกคนสวยสวยพี่สวย พี่ๆคะเว,เวลาที่น้องเอ้ยอายอายเวลาที่น้องอะนะบอกบอกภาษาเล่าเร็วหรือว่าบอกภาษาว่าเล่าไห้นี่พางบานเข้าใจูีบอนเนาะน้องคิดว่าก็น่าจะเข้าใจคือกันเนาะเพราะว่าภาษาเล่าอีสานมันก็บแบบคล้ายๆคือกันนะนะบอกข่อยบอกเจ้าคือกันเลยสิเนาะต่างไปสำเนียงน้อยเดียวนึง น้องก็จะเนียงเนียงนียงเนียงมันไข่แบบอ่าบักเลนมันเปื่อยไวเนาะและ้วก็รสชาติสมให้มันออกพร้อมเนาะ <c oughs> ที่จริงเมนูนี้ป้าเคยให้กินด้วยเจอปะเนาะแต่ว่าป้าจะเอิ้นว่าเนียงบักเขือเนาะเอ้ยเนียงบักเลน <c oughs> <c oughs> เนียงบักเขือนจะแบบได้เนียงเอาซิอ่ะนะบุ้งวาเอิ้นกันเนาะน่าจะบูมเอ็มเดียวกัน,นมัาโฟตอนนี้ก่บนเลยัิเนาะ ตอนนี้กำพู้งึกววาน่าจะได้แล้วเนาะทุกคนเนาะมันเริ่มแบบอวนไปเปลยออกละเดี๋ยวน้องจะมาซิมก่อนหอมแซ่บอร่อยหอมเป็นบอกหอมใส่ได้เงินก็คอยไแห่นโซ่ในดูได้เท่าไหร่คาคาทายน้ำหนักเอาว่าเอาเอาวาเบิ่งนูเงินท่ะเออเอามาให้ก้องเนี่ยเออจักใบจักใบนับเออโอเคโอเค นับเบิ้งจากไปเยังบยังนับเอามานับเบิ้งด <ừ m. S 3> <Ä> ้วย่าไดหนึ่งสองสามสี่ห้าหใบควไอหกใบได้หลายเลยเนาะมาคือมือมาเอาเงินเทาทุกมื้อนิงคิงเอใครเบา นึกว <si ่าจกพิงกระชิงเลยกระชิงไอ้คำโค๊กบระชิงโค๊กเก่าโอเคเรียบร้อยคนเดี๋ยวขอลงนุ่งก่อนย่านตกซานเออนี่ทุกคนน้องตกมาแล้วนี่นะเจ็บบะเจ็บอยู่ขาทะลึกเลยน้อยนึ่งดูเห็นดอกเพราะว่าห้อยเห็นพอรถดาดปังหายิ้ยช่วยเฮน่พายก็ได้อุตส่าห์ อืน้ำเทเจ้านีห่หอมไหมหอมไหมเรียบร้อยแล้วเนาะนำ้ำน้ำพริกององน้ำพริกอององ ออกเสียงพี่เจตต้องขอโทษขออภัยเจ้าทิมน้ำเด้อเนาะ,นะกันเรียบร้อยแล้วใครอยากให้น้องแฮปปี้นูเด็ดเติมกับคอมเมนต์มาได้เด้อแต่ว่ายังบุดมุดเพียงของนี้ทุกคนจ้ะเดี๋ยวน้องจะพาเข้าไปกินข้างในกันเฮียไม่หนังเฮีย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 ไม่หนังไม่แตกหน้าน,นะช่วยใส่พ้อจับจับม,มาทุกคนวันนี้เขาก็มากิน,กนข้าวกันเนาะเพราะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อภัยอยู่ทางไหนก็นมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อเนาะ นกก็ได้เห็นน้ำพริกอ่องแซ่บไว้ทาทุกคนแล้วแล้ววันนี้นกก็จะมา,ากมาินกับข้าวเหนียวเนาะอันอ่าพอดีว่ขาข้าวเหลือหน่อยนึงนะทุกคนนะแต่ว่าีเิเหลือ์ก็ยังนึ่งอยนะู่เนาะอันนี้มันข้าวเหลือมาใส่นี่มาเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าว่าจะล่ำนาดใดนี่คุยเลย นาสากกรอขออภัยที่ขินมุงามนะคบใหญ่ในจักน่อย ทุกคนเจ้าตอนนี้น้องจะขอตัวไปก่อนเด้อถ้าหากว่ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อน,น้องต้องขอตัวไปแล้วบ๊ายบายและอยากให้น้องเห็นคลิปอย่างเมนูใดกนก็คอมเมนต์มาได้เด้อน้องวันนี้ก็สั่นเล็จไปแล้วเมนูนึงน้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องอ่องบ๊ายบายนะ